จริงๆจะเล่น New Game Plus ก็ได้ แต่มี ผู้ชมคนหนึ่งเขาบอกคุณวิชัย บอกว่ามันจะน่าเบื่อนะครับคุณวิทย์ <laughs> มันจะไม่สนุกเหมือนเล่นรอบแรกนะครับ ก็เลยอ่ะเล่นใหม่ก็ได้เอาถือว่าเก็บถ้วยใหม่เลยแล้วกัน มึงสตันดิ สตันไปดิ อีกสักทีไหมล่ะ เฮ้ยโหพลาด รีบเกินไหม โคตรเกลียดไอ้ตรงหินนี่เลยแม่ง ไม่โดนแล้วอืมเกือบโดน เรียบร้อยมึง จนได้ ยืนท่าสวยซะด้วย